สวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามข่าวด่วนข่าวร้อนกันเลยนะครับต้องบอกว่าบอลไทยของเราตอนนี้เนี่ยเข้าประเด็นกันเลยดีกว่านะครับบอลลีกจบไปแล้วนะครับเหลือบอลถ้วย FA ครับเหลือลีกครับและก็เหลือชิงแชมป์อาเซียนต้องบอกเลยนะครับว่าตรงนี้เนี่ยเดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดฤดูกาลนี้อย่างเป็นทางการแล้วนะครับในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้นะครับแล้วมันก็เหลืออีกนิดเดียวแต่สิ่งที่เราจะต้องโฟกัสกันเลยก็คือบอลไทยฤดูกาลหน้ามันจะเป็นยังไงครับทุกท่านฮะเพราะว่าเนี่ยคือสิ่งเร่งด่วนที่จะต้องทำการจัดการหาทางออกประกาศแล้วทำให้แฟนบอลไทยเนี่ยได้ทราบกันนะครับว่าจะเอาอย่างไรกันดีนะครับคือถ้าพูดถึงประเด็นนี้เนี่ยโอ้โหคงไม่มีใครอยากจะให้มันเป็นแบบอดีตที่ผ่านมานั่นก็คือมูลค่าของบอลไทยที่มันเคยสูงเป็นพันล้านเนี่ยนะครับกลับกลายมาเหลือ0 บาทซึ่งตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่ามาดามแป้งได้เข้ามาก็พยายามที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างพยายามจะใช้หนี้พยายามจะหาเงินเข้ามาทดแทนเอาเงินตัวเองช่วยไปด้วยคือต้องบอกเลยนะครับไม่ว่าจะกี่เคสต่อกี่เคสเนี่ยมาดามเจอหมดนะครับแต่คราวนี้เนี่ยมันอาจจะ beyond หรือว่ายิ่งใหญ่กว่านั้นเพราะว่าถ้าพูดถึงบอลไทยเนี่ยมันไม่ใช่แค่ทีหนึ่งอย่างเดียวนะครับทุกคนฮะที่มันจะต้องหาลิขสิทธิ์แล้วก็ต้องขายให้ได้มันยังมี T2 T3 แล้วก็ยังมีบอลยูสลีกคือทุกสิ่งทุกอย่างมันขับเคลื่อนด้วยเงินนะครับเอาพูดกันตามตรงเลยนะครับถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยสมาคมจะมีการประกาศว่ามีบริษัทที่สนใจแล้วกันนะในการประมูลลิขสิทธิ์ฟุตบอลไทยลีกมันก็ต้องรวมเหมารวมนะครับ 3-4 บริษัทแต่หลังจากวันนั้นมากุมภาเนี่ยถึงวันนี้เนี่ยมันยังเงียบอยู่เลยนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยไอการเปิดรับสมัครผู้ที่สนใจช่วงเดือนมีนาคมเห็นบอกว่าภายใน1เดือนหลังจากนั้นต้องชัดเจนเพื่อการันตีเงินสนับสนุนและให้สโมสรต่อยอดหาสปอนเซอร์ตอนนี้เนี่ยมันมาถึงวันนี้แล้วเนี่ยครับมันมาถึงวันนี้แล้วมันยังไม่ได้มีความชัดเจนอะไรเกิดขึ้นนะครับต้องบอกว่าก็เห็นใจสมาคมนะครับไหนจะมีหนี้ที่ต้องใช้300กว่าล้านนะครับไหนจะมีทีมชาติที่ต้องดูแลนี่มันมีค่าเครื่องค่าโปรแกรมการแข่งขันคือดานหน้ากันมาแบบรุมซัดฟัดแหลกกันเลยทีเดียวนะครับแต่แน่นอนแหละครับเราก็คงจะต้องมองย้อนไปนะว่ามันเกิดขึ้นมาจากอะไรแต่มันพูดไปมันก็ไม่ได้มีความหมายที่จะช่วยในการแก้ไขณปัจจุบันได้แล้วไงแต่ต้องบอกเลยครับว่าโอ้โหสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันมโหฬารตอนนี้นะครับด้วยเงื่อนไข 4 ปีเลยพูดกันตรงนี้นะครับที่สมาคมต้องการในมุมของคนขายกลายเป็นว่านะครับตัวเลขของลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดลิขสิทธิ์ฟุตบอลไทยเนี่ยมันจะไต่ขึ้นไปได้สูงถึง 400-600 ล้านต่อปีอย่างที่คิดเหรอครับคือต้องบอกเลยครับว่ามันยากมากๆเลยครับเอาแค่ว่าขายได้เนี่ยปีละ 300-400 ล้านนี่ก็ยากแล้วนะครับซึ่งสถานการณ์แบบนี้นะครับมันเหมือนกับระเบิดเวลาที่จะเร่งให้สโมสรเนี่ยต้องทำอะไรสักอย่างเพราะว่ามันจะมารออย่างนี้ไปเรื่อยๆเหมือนทุกปี ทุกท่านลองคิดตามดูนะครับว่าสโมสรเนี่ยจะรอแบบนี้ทุกปีจะได้เงินไหมต้องมาลุ้นว่าเฮ้ยจะมีเงินทำทีมกันหรือเปล่านี่แหละคือสิ่งที่สโมสรต้องหาทางรอดเพราะว่าถ้าหากจะให้สโมสรเนี่ยมารอว่าเอ้ยปีนี้จะเป็นยังไงปีหน้าอาจจะได้เงินหรือเปล่าแบบนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าเหนื่อยนะครับแต่ในมุมสโมสรเนี่ยก็พยายามที่จะหาทางออกนะคือแยกออกมาจัดการซึ่งตรงนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรนะครับแต่มันมีอีกหลายปัจจัยนะครับที่ทำให้มันยังไม่ได้ทำยังทำไม่ได้นะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้ามูลค่าลิขสิทธิ์เหลือ0 บาทสโมสรทีหนึ่งก็คงจะไปต่อกันไม่ไหวนั่นเองนะฮะแต่ถ้ามองในมุมกลับกันแล้วเนี่ยถ้าทีหนึ่งแยกออกมาปัญหาที่จะตามมาคือทีหนึ่งรอดแน่นอนบอลไทยทีหนึ่งลีกสูงสุดรอดแน่นอนแต่ที2ที3และยูสลีกจะรอดได้อย่างไรอันนี้ก็เป็นคำถามนะที่มันจะต้องเอามาแก้ไขกันต้องหาสมการที่ให้มันรอดกันทุกคนให้ได้นะครับเพราะว่าถ้าทีหนึ่งรอดอย่างเดียวอ้าวแล้วใครจะส่งนักเตะใครจะมาฝึกซ้อมในลีกเล็กๆเพื่อส่งนักบอลขึ้นไปสู่ ทีมชุดใหญ่ในทีหนึ่งอันนี้มันก็จะเป็นเงาตามตัวมานะครับซึ่งมันเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะทุกคนฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันยังไม่รู้หรอกว่ามันจะออกหัวหรือมันจะออกก้อยหรือมันจะออกมาเป็นแง่มุมไหนแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าการจัดการนะครับของฟุตบอลไทยตรงนี้เนี่ยเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อจุดเปลี่ยนสำคัญนะครับต้องคิดให้ดีๆต้องพิจารณาให้ดีๆเพราะว่าถ้ามันไปทางแยกแล้วเนี่ยมันไม่น่าจะกลับมารวมกันได้อะครับซึ่งถ้าหากจะวิเคราะห์กันจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวลองดูพี่บับเบิ้ลก่อนพี่บับเบิ้ลก็บอกว่าการพูดคุยกันในครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่แยกลีกนะครับมันยังเป็นไทยลีกเหมือนเดิมและเป็นลีกเดียวด้วยและเป็นลีกเดิมที่มันเตะกันอยู่ทุกวันนี้เพียงแต่ว่าตั้งบริษัทใหม่นะครับเพื่อจัดการแข่งขันทีหนึ่ง นะครับอันนี้ข้อแรกนะครับบริษัทใหม่ที่จะเข้ามาแทนที่บจก.ไทยลีกเดิมเนี่ยเพื่อดำเนินการจัดการแข่งขันไทยลีก1โดยมีแต่ละสโมสรในลีกสูงสุดเป็นผู้ถือหุ้นนะครับแล้วก็บริหารจัดการอันนี้มองยังไงก็รอดเพราะว่า ทีหนึ่งผู้ยิ่งใหญ่เยอะเขาก็สามารถจัดการกันเองได้เงินในบริษัทของเขาก็สามารถที่จะมาแบ่งสรรปันส่วนลิขสิทธิ์เขาก็ไปจัดการกันเองได้คนที่จะมาถ่ายทอดเขาก็ขายเองได้คือเรียกได้ง่ายๆว่าเม็ดเงินและผู้สนับสนุนต่างๆสามารถเข้าได้ทันทีแล้วจับต้องได้เห็นชัดว่าเอ้ยอ้าวเข้ามาทีหนึ่งจะได้อะไรมีการ connection ธุรกิจแบบไหนขายต่างประเทศไหมคือตรงเนี้ยมันดูง่ายนะครับแต่สิ่งที่มันน่ากังวลนะมันไม่ใช่ทีหนึ่งแล้วนะถ้าแยกออกมายังไงยังไงนะครับทีหนึ่งก็รอดเอาพูดอย่างนี้ดีกว่าแต่ไอ้ที่น่ากังวลมันคืออ้าวหนี้ของสมาคมมันจะเป็นยังไงอะที่มันใช้อยู่สมาคมไม่มีของให้ขายแล้วไงเหลือแต่ทีมชาติมันขายได้ไหมนี่ยังไม่รวมการขอตัวนักเตะในนามทีมชาตินะเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาแยกออกไปมันก็จะเป็นคนละกฎโอเคแหละมันอาจจะเป็นสากลแล้วมันก็อาจจะเป็นในมุมมองที่ว่าเฮ้ยมันมีหลายประเทศที่ต้องทำแต่บ้านเราเนี่ยถ้ามองกันในหลายๆรายละเอียดเนี่ยผมว่ามันก็มีอีกหลายเรื่องที่ว่าเฮ้ยฝั่งนี้รอดอีกฝั่งหนึ่งตายมันก็ไม่แน่เหมือนกันนะทุกคนฮะเพราะว่ามันก็ต้องเลือกหรือว่ามันจะสามารถไปด้วยกันได้อันนี้อยู่ที่ผู้บริหารแล้วต้องคุยกันเองนะครับอ่ะอีกอันหนึ่งก็คือสาเหตุที่ต้องตั้งบริษัทใหม่เพราะสโมสรมองเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยไทยลีกไม่มีอนาคตต้องลุ้นทุกปีเช่นจะได้ใครเป็นผู้สนับสนุนหลักลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดไม่เคยชัดเจนล่วงหน้าสักปีมาลุ้นกันนาทีสุดท้ายสโมสรแกนนำมั่นใจว่าถ้าบริหารจัดการเองหาผู้สนับสนุนเข้ามาได้มากกว่าเดิมในอนาคตและหลายภาคธุรกิจนะครับก็จะเข้ามาสนับสนุนลีกต่างจากตอนนี้ที่มีการสนับสนุนต้องควบทีมชาติไทยลีกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่เขามองนะส่วนการบริหารจัดการอื่นๆต้องใช้คำว่ายกเครื่องทั้งระบบด้วยเหตุนี้จึงขอเรียกแนวทางนี้ว่าเป็นการกำหนดฟุตบอลไทยลีกใหม่เพราะเหมือนเป็นการเริ่มต้นใหม่ทุกองคาพยพอันนี้พี่บับเบิ้ลว่าอย่างนี้นะครับซึ่งเอาจริงก็เหมือนกับที่ผมคิดเหมือนกันนะว่าประเด็นต่างๆหลายๆอย่างเนี่ยมันน่าสนใจมากๆแล้วมันก็ต้องหาทางออกให้ได้นะครับมันไม่ใช่ง่ายๆนะทุกคนนะฮะ ในการที่จะให้บอลไทยทั้งระบบเนี่ยมันเดินหน้าต่อไปได้แต่แนวทางทั้งหมดนี้ยังต้องได้รับเสียงสนับสนุนใหญ่จากทั้ง 16 สโมสรในทีหนึ่งจากนั้นจึงจะเป็นขั้นตอนนำเสนอสมาคมพิจารณากันต่อไปขั้นตอนสุดท้ายจึงอยู่ที่สมาคมฟุตบอลจะอนุมัติไหมแล้วทุกท่านล่ะครับคิดเห็นว่าสมาคมควรจะอนุมัติหรือไม่เพราะว่าอะไรครับสมาคมก็มีมุมของสมาคมนะให้ไปแล้วกูขายอะไรล่ะทีเนี้ยนะครับแล้วเงินที่จะเข้ามาจะขายแต่ทีมชาติจะขายได้ขนาดนั้นจริงๆหรืออันเนี้ยผมว่าก็อยู่ที่ฝ่ายบริหารจริงๆเลยนะครับประเด็นสำคัญที่ต้องย้ำให้ชัดนะครับก็คือไทยลีก1เท่านั้นนะที่จะแยกไปจัดการส่วนลีกอื่นๆไม่เกี่ยวข้อง รายละเอียดอื่นๆยังมีอีกเยอะแต่ในมุมหนึ่งก็มีคนพูดกันมากมายเหลือเกินว่าไทยลีกต้องรอดก่อนถ้าไม่รอดก็จะกลายเป็นเตี้ยอุ้มค่อมเพราะสภาพทุกวันนี้ไม่รอดนะครับคือมันต้องรอดสักคนหนึ่งก่อนไหมอาจจะพูดกันตามตรงหรือว่าจะตายหมู่พูดกันตามตรงเนี่ยมันประมาณเนี้ยทั้งหมดสิ่งที่มันจะต้องออกมามันจะต้องออกมาได้แล้วครับมันจะต้องออกมาได้แล้วทุกการหายใจเข้าทุกการหายใจออกบอกได้เลยครับว่าเราจะเสียเวลาไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วสำหรับวงการฟุตบอลไทยต้องหาทางออกให้ได้ร่วมกันนะครับจะได้เดินหน้ากันต่อมิฉะนั้นแล้วก็เราคงจะไม่ได้มีบอลไทยให้เชียร์อย่างภาคภูมิแล้วก็ลุ้นไปฟุตบอลรายการใหญ่ๆหรือว่าฟุตบอลทีมชาติไทยที่มันยกระดับสู้กับชาติอื่นเขาได้ถ้ามันทำแบบเดิมแล้วมันไม่ work มันก็ต้องหาทางใหม่ที่ทำแล้วให้มัน work ทำแบบเดิมได้แบบเดิมทำแบบใหม่อาจจะได้ผลลัพธ์แบบใหม่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็นั่นแหละครับแบบใหม่ที่ว่านี้มันจะออกมาเป็นยังไงก็คงจะต้องติดตามดูกันอย่างใจจดใจจ่อกันเลยทีเดียวและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ